ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสวัสดีท่านผู้ฟังที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ท่านผู้ฟังครับ เราจะพูดถึงเรื่องราวการทำบุญ การทำบุญวันพระมีทั้งวันพระใหญ่และวันพระเล็ก หรือจะพูดง่ายๆให้เข้าใจก็คือ วันขึ้น15ค่ำและวัน8ค่ำนั่นเอง การทำบุญวันพระได้อานิสงส์อะไรบ้าง วันพระใหญ่และวันพระเล็กต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะนำเสนอบทความเรื่องราวธรรมะดีๆ การทำบุญวันพระนั้น หรือที่เรารู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่า วันธรรมสาวนะ เป็นวันที่สำคัญ ในวิถีชีวิตของพวกเราชาวพุทธ โดยถือว่าเป็นวันแห่งการทำบุญ ปฏิบัติธรรม รักษาศีล สร้างกรรมดี และเว้นการทำบาปนั่นเอง หลายๆคน อาจจะยังสงสัยเรื่องการทำบุญ การทำบุญในวันพระได้อานิสงส์อย่างไรนั้น และหลายคนก็คงจะสงสัยว่า การทำบุญวันพระ หรือวันธรรมดาก็น่าจะได้บุญเท่ากัน แต่วันนี้มันมีเรื่องราวมากมายมากกว่านั้น เราได้นำมาฝากว่าการทำบุญในวันพระได้อานิสงส์อย่างไรบ้าง ได้มากกว่าการทำบุญในวันธรรมดาหรือเปล่า แล้ววันพระเล็กกับวันพระใหญ่ หรือวันขึ้น15ค่ำและวัน8ค่ำบุญอานิสงส์ที่เรานั้นจะได้ต่างกันอย่างไรบ้าง วันพระเล็กและวันพระใหญ่ ก่อนอื่นอยากให้ทำความเข้าใจก่อนว่า ในวันพระ วันพระคืออะไรและ วันไหนวันพระ วันพระหรือวันธรรมสาวนะ เป็นวันที่พระสงฆ์นั้นจะสวดปาฏิโมกข์หรือการประชุมสงฆ์ซึ่งเป็นโอกาสที่พวกเราชาวพุทธจะได้ทำบุญ รักษาศีล ฟังธรรม และปฏิบัติธรรม ซึ่งวันพระตามปฏิทินจันทครคติหนึ่งในเดือนจะมี4วัน ได้แก่ วันขึ้น8ค่ำวันขึ้น15ค่ำแรม8ค่ำและแรม14ค่ำหรือ15ค่ำนั่นเอง วันพระเล็ก หรือวันขึ้น8ค่ำ หรือแรม8ค่ำ วันพระเล็กตรงกับวันขึ้น8ค่ำและวันแรม8ค่ำจะเป็นวันพระทั่วไปที่ไม่ได้ตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ส่วนวันพระใหญ่นั้นก็คือวันพระใหญ่ คือวันที่ตรงกับวันขึ้น15ค่ำและวันแรม15ค่ำ จะตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาหลายๆวัน เช่นวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา และวันออกพรรษา การทำบุญวันพระได้อานิสงส์อย่างไรนั้น การทำบุญถือเป็นการทำความดี ดังนั้นย่อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต พบผ่านความสุข ชีวิตราบรื่น บารมีเพิ่มพูน แต่ไม่ใช่เพียงเท่านี้ หากทุกคนทำบุญด้วยการทำทาน เช่น การบริจาคเงินหรือสิ่งของให้ผู้อื่น ไม่ใช่แค่คุณเท่านั้นที่จะได้บุญ แต่ผู้รับก็ได้รับความสุขเช่นเดียวกัน คำถามที่พบบ่อย การทำบุญวันพระอย่างไรให้ได้บุญ ให้ได้บุญมาก หรือให้ได้บุญแรง ทำบุญวันไหนได้บุญเยอะกว่ากัน คำถามเหล่านี้นั้นเป็นคำถามยอดฮิตที่คนมักสงสัย เพราะแต่ละคนก็อยากทำบุญเพื่อให้เกิดผลดีกับชีวิต และให้ได้บุญมากๆนั่นเอง เชื่อกันเลยว่าเราทุกคนที่เข้าวัดทำบุญก็ย่อมหวังผล ผลอะไรล่ะ นั่นก็คือผลบุญที่อยากให้เกิดกับชีวิตของตัวเองมากที่สุด สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การเลือกวัน เวลา หรือประเภทการทำบุญ แต่ควรให้ความสำคัญกับเจตนาของผู้ทำบุญต่างหาก ว่าเจตนาในการทำบุญนั้นต้องมีจิตใจที่อยากให้ไม่เสียดาย หรืออะไรต่อสิ่งที่จะให้ต้องรู้สึกยินดีและเต็มใจให้ นอกจากนี้สิ่งของที่ให้ไปแล้วต้องได้มาอย่างสุจริต เป็นสิ่งของที่ไม่ได้แย่งชิงหรือเบียดเบียนผู้อื่น เพื่อให้ได้มา และต้องเป็นของที่เหมาะสมสำหรับผู้รับ เป็นของดีมีคุณภาพไม่เสียหาย หรือให้โทษต่อผู้รับ คำแนะนำสำหรับกิจกรรมทำบุญวันพระมีวิธีทำบุญอย่างไรกันบ้าง หนึ่งนั้นทำบุญตักบาตร ในช่วงเช้าของวันพระ เพิ่มความสิริมงคลให้ตัวเอง หรือให้กับชีวิตด้วยการทำบุญตักบาตรโดยเตรียมข้าวสารอาหารแห้ง หรือจะเลือกเป็นอาหารสุกปรุงสุกใหม่ๆก็ได้ รวมถึงต้องเตรียมน้ำดื่มสะอาด นมน้ำผลไม้ เพื่อนำไปใส่บาตรให้แก่พระสงฆ์ที่เดินบิณฑบาต หรือจะเดินทางไปตักบาตรที่วัดก็ย่อมได้เช่นเดียวกัน 2. การถวายสังฆทาน การถวายสังฆทานก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนนั้นเลือกที่จะทำ การถวายสังฆทานเป็นการทำบุญที่ได้รับอานิสงส์มาก เพราะเป็นการถวายสิ่งของที่จำเป็นต่อพระสงฆ์ โดยไม่ระบุเฉพาะเจาะจง สิ่งของที่นิยมนำมาใส่ในสังฆทานได้แก่ อาหารแห้ง เช่นข้าวสาร อาหารกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ของใช้จำเป็น เช่น ผ้าไตรจีวร สบู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ยารักษาโรค และอีกมากมาย ของถวายอื่นๆนั้น ก็เช่น ธูปเทียน สมุด ปากกา หลอดไฟ ถวายสังฆทานให้ได้บุญจริงๆ ต้องเลือกสิ่งของคุณภาพที่ดี ที่พระสงฆ์นำมาใช้ประโยชน์ได้จริง ใครที่กำลังมองหา เครื่องสังฆทาน ไม่ว่าจะเป็นอาหารกระป๋อง ตะกร้าสังฆทาน ถาดวัด และขันอาบน้ำ ของพวกนี้เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป แต่ถ้าจะให้ดี การทำเครื่องสังฆทาน หรือสิ่งของที่จะนำมาถวายสังฆทานนั้น เราควรหาซื้อมาทำเองจะดีที่สุด เพราะเราจะได้สิ่งของที่มีประโยชน์ และสิ่งของที่เราจะนำมาถวายนั้น จะเป็นของที่จำเป็นสำหรับพระสงฆ์มากที่สุด เราเองก็สามารถเลือกได้ว่าแต่ละวันนั้นพระสงฆ์ท่านใช้อะไรบ้างในชีวิตประจำวัน 3. บริจาคของให้วัด บริจาคสิ่งของที่จำเป็นสำหรับวัด เช่น เก้าอี้พลาสติก โต๊ะ อุปกรณ์ทำความสะอาด เครื่องครัว หรือพัดลม สิ่งของเหล่านี้ จะช่วยส่งเสริมกิจกรรมของวัดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างๆ หรือก็ให้ญาติโยมใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนา 4. ทำบุญบริจาคโลงศพ บริจาคโลงศพเป็นการทำบุญที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ หรือผู้ที่เสียชีวิตและไม่มีญาติจัดการงานศพเชื่อว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุไข ใครที่ดวงตกสามารถกลับดีขึ้นมาได้ทันที เรียกว่าพลิกร้ายให้กลายเป็นดีกันเลยทีเดียว เป็นการทำบุญที่เห็นผลอย่างรวดเร็วที่สุด 5. การรักษาศีลละเว้นจากการทำบาปต่างๆ การรักษาศีลห้าได้แก่การไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่เสพสิ่งมึนเมาเป็นการสร้างบุญที่ยั่งยืนและช่วยระดับจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ วันพระจึงเป็นโอกาสที่ดีในการรักษาศีลตั้งใจละเว้นจากการทำบาป พร้อมทั้งหมั่นสวดมนต์และปฏิบัติธรรมเพื่อเพิ่มความสงบให้กับจิตใจ ดังนั้นแล้วการทำบุญไม่ว่าจะเป็นวันไหนจะเป็นวันธรรมดา วันพระใหญ่วันพระเล็กก็ได้บุญเท่ากันแต่สิ่งที่สำคัญในการทำบุญนั้นก็คือการให้ที่ไม่อาลัยอาวรณ์ การให้ที่ไม่เสียดายและให้สิ่งของที่มีประโยชน์ จะได้ประโยชน์ทั้งผู้ให้และผู้รับผู้ให้ก็จะได้บุญผู้รับก็จะได้สิ่งของที่มีประโยชน์ไปใช้ ในยามจำเป็นและในชีวิตประจำวันนั่นเอง แต่ถ้าเป็นไปได้การทำบุญในวันพระใหญ่ เมื่อเราทำบุญแล้วเรานั้นก็ควรเข้าวัดรักษาศีลจำศีลภาวนาเพื่อลดกรรมหรือลดบาปที่เรานั้นได้ทำมาและสะสมมาไม่ว่าจะในอดีตหรือในปัจจุบันอย่างน้อยถึงมันจะไม่สามารถที่จะลบล้างกรรมชั่วได้แต่มันก็สามารถลดลงได้